เจ้าเมื่อนี้สาวเกตประเทศไทยค่ะ พร้อมกับ CTV Thailand นะคะพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่วัดถ้ำสุวรรณคูหาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะเมื่อนี้เรามาติดตามนะคะ รับชมการแถลงข่าว การแสดงแสงสีเสียงชุดนะคะจารึกแห่งศรัทธามหาพุทธคุณสุวรรณคูหานะคะหรือบุญประเพณีข้าวจี่ใหญ่ของอำเภอสุวรรณคูหาค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราไปรับชมบรรยากาศกันว่าการแถลงข่าว แสงสีเสียงในเทือนี้นะคะจะเป็นแบบใดนะคะ รวมถึงนะคะ การแสดงต่างๆ ที่สีนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะ มีอย่างใดบ้างนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
สู่ฟังในยามนี้ ก่อนสิมีเมื่อ
ตอนนี้นะคะ เรามาแถลงข่าวนะคะ ทางจังหวัดและทางจังหวัดนะคะ มาแถลงข่าวนะคะ อ่านครกาบแก้วบัวบานนะคะ เขาทำพิธีวิดีโอนะคะ นี่นะคะ จา
อำเภอสุวรรณคูหานั้นนะครับเป็นหนึ่งในหกอำเภอของจังหวัดหนองบัวลำพูมีมีประวัติ ความเป็นมาในอดีตเนี่ย เก่าแก่และก็น่าสนใจ มีพระพุทธรูป นะครับที่เป็นพระพุทธรูปนาคปกนะอายุประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ปี นะปีนี้นะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ท่านผู้ว่าการจังหวัดหนองบัวลำพูท่าน ก็สนับสนุนงบประมาณให้กับทางวัฒนธรรมแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นเป้าหมายหรือเป็นลำพูซึ่งเรากำหนดไว้ให้เป็นจังหวัดที่เมืองน่าอยู่น่าเที่ยวเดี๋ยวหลายๆช่องหลายๆวันต่อจัดทุกปีแต่ปีนี้ก็ต้องขอเปลี่ยนแปลงจากการจัดสดนะมีพี่น้องมาเที่ยวงานก็ต้องเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการแสดงโดยใช้ การนำเสนอโดยการบันทึกเทป
ทุกท่านนะคะ โครงการ จัดแสดงแสงสีเสียงของจังหวัดหนองบัวลำพูในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการยกระดับพัฒนาในเรื่องของเทศกาลวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญของจังหวัดนะคะ โดยเราได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัด
นี่ขอร่มได้ไหมอ่ะ
เป็นปีที่สองนะคะ ภายใต้กิจกรรมการแสดงภายใต้เรื่องจารึกมหัศจรรย์สุวรรณคูหาซึ่งในการแสดงปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าเราได้เปิดพื้นที่การแสดงแสงสีเสียงในพื้นที่นะคะซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่งจากผู้ชมนะคะ
ขอร่มน้องเขาได้ไหม ตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวเนี้ยไม่ได้
มีบรรยากาศที่สวยงาม มีหน้าผาที่อลังการ แต่ในปีนี้เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิดนะคะทำให้เราไม่สามารถจัดกิจกรรม
โอ้ย
ตามระยะของวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมได้นะคะก็ได้มีการเลื่อนมา
ผ้ามันบังผ้ามันบังกล้อง ผ้าบังกล้องไม่เป็นไร
จากเดือน ปลายเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมมาเรื่อยๆนะคะเรารอว่าหลังจากโควิดซาแล้วเราจะได้มีการจัดแสดงแต่ก็ปรากฏว่าอย่างที่ทราบนะคะสถานการณ์ก็เข้มงวดขึ้นทุกตลอดเวลานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการขับเคลื่อนงบประมาณของจังหวัดก็คงยังต้องดำเนินการต่อไปนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดโดย
ได้ไหม
คณะกรรมการบริหาร
ได้ไหม
กบจของจังหวัดเนี่ยนะคะก็ได้รับรู้รับทราบถึงรูปแบบของการจัดกิจกรรมที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์แบบวิถีใหม่นะคะโดยเดิมทีเนี่ยจัดกลางแจ้งมีผู้ชมพอมารอบนี้ไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดกลางแจ้งได้พวกเราก็ต้องปรับรูปแบบใหม่เป็นการจัดแสดงในระบบปิดนะคะเป็นการจัดแสดงในระบบปิดภายใต้การควบคุมของสาธารณสุขจังหวัดหนองบัวลำพูและก็มาตรการของกสทช.ที่จะต้องเข้มงวดในการบันทึกเทปบันทึกภาพนะคะทางผู้รับจ้างเองก็คำนึงถึงมาตรการในการรักษาโควิดเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะโดยนักแสดงทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ย ในโรงถ่ายเป็นแบบปิดนะคะเราจะไม่มีการเปิดให้ใครเข้าชม ในโรงถ่ายจะมีเฉพาะนักแสดงกับผู้กำกับเท่านั้นซึ่งการเข้าฉากแต่ละครั้งก็ไม่เกินยี่สิบคนตามมาตรการของสาธารณสุขโดยอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็ได้มีการถ่ายทำ ไปเลยผ่านมานะคะซึ่งในวันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่เราอยากจะมาแถลงข่าวเพื่อที่จะให้พี่น้อง
เปียกก้นแล้ว ก้นเปียกหมดแล้ว
สื่อมวลชนตลอดจนพี่น้องในพื้นที่เนี่ยได้รับรู้รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการจัดแสดงนะคะถึงในเรื่องของการที่จะต้องช่วยกันรณรงค์รักษาสถานการณ์รักษาพี่น้องพวกเราไม่ให้ได้ใกล้ชิดกับโรคโควิดนะคะ หลังจากที่เราทำการถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะนำเอาเรื่องราวเหล่านั้นไปเผยแพร่ผ่านทางระบบ ไอทีระบบออนไลน์นะคะจะมีการถ่ายทอดผ่านสถานีวิทยุ เอ็น บี ที ส่วนกลางนะคะในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเวลา สิบสี่ นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกานะคะแล้วก็อยู่ที่ เอ็น บี ที ที วี อีสานอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็อยู่ในวันที่ ห้า กันยายนนะคะ บ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะคะนอกจากนั้นแล้วเรายังมีการ สื่อสารการแสดงศิลปวัฒนธรรมดีๆของเราเนี่ยผ่านทาง Facebook Live ของสวท
เธอเธอเอาผ้าเอานี่ออก
นะคะช่องทาง Facebook Live ของ
เอานี่ขึ้นนี่นี่คือเออ
เครือข่าย
โอเค
กลุ่มหนองบัวลำพูของเราอีก
จะยืนไปทำไมวะ
ช่องทางหนึ่งนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะเพื่อเป็นการที่เราจะได้ร่วมภาคภูมิใจด้วยกันกับคนทั้งประเทศกับคนที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยเราสามารถที่จะนำเรื่องราวเขาเรียกว่าเป็นการถ่ายทอดซ้ำเอามารีรันนะคะสามารถที่จะเปิดดูได้ตลอดเวลาที่ท่านอยากจะดูนะซึ่งเราคาดว่าผู้ชมที่ผ่านระบบออนไลน์ระบบ สื่อสารที่เราถ่ายทอดออกไปเนี้ย น่าจะไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือ เราสามารถที่จะเก็บภาพดีๆเหล่านี้ถ่ายทอดออกไปให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดหนองบัวลำพูได้รับรู้รับทราบได้นะคะ
นะ
สวัสดีครับผมหนึ่งรุ่งทิวาครับหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับศิลปินเมืองหนองบัวลำพูนะครับดีใจครับที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับของอ่าเรียกว่าการแสดงนะครับ จารึกแห่งจารึกแห่งศรัทธาครับมหาพุทธคุณสุวรรณคูหาครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ
ค่ะนะคะก็
อ่ายังไงเชิญชวนีพี่น้องนะครับ
ม ท่านพัชนีสภานะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ช่วยติดตามรับชมกันด้วยนะครับฝากไว้ด้วยทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับ
ท่านนิภาพร สืบนะคะ ท่านผู้อำนวยการส่วนภาษา
ขอบคุณครับ